สวัสดีค่ะ มีหลายคนที่ติดเครดิตบูโร หรือว่าบางคนก็เรียกว่าติดแบล็คลิสต์มาสอบถามกันหลายคนว่ากรณีที่ติดเครดิตบูโรหรือว่าติดแบล็คลิสต์จะสามารถขอสินเชื่อที่ไหนได้บ้าง วันนี้มาดูเลย มีสินเชื่อออกใหม่ล่าสุด ซึ่งก็คือสินเชื่อของ ไลน์ บี เค นั่นเองตรงนี้สำหรับคนที่เคยมีประวัติติดเครดิตบูโร หรือบางคนก็เรียกว่าติดแบล็คลิสต์สามารถที่จะสมัครวงเงินให้ยืมของ ไลน์ บี เค ได้หรือไม่ ตรงนี้บริษัทได้มีออกมาแจกแจงไว้ว่าทางบริษัทไม่มีนโยบายในการปฏิเสธในการสมัครขอสินเชื่อของลูกค้า แต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่สามารถรับรองได้ว่าลูกค้าจะได้รับการอนุมัติวงเงินให้ยืม เนื่องจากบริษัทมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาสินเชื่อหลายอย่าง นอกเหนือจากข้อมูลเครดิตบูโร ยกตัวอย่างเช่นอาชีพ รายได้ของลูกค้า นโยบาย และหลักเกณฑ์ภายในของบริษัท เพราะฉะนั้นทางบริษัทจึงจำเป็นต้องพิจารณาและแจ้งผลเป็นรายบุคคล เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่สนใจขอสินเชื่อผ่าน ไลน์ บี เค ในกรณีที่มีประวัติติดเครดิตบูโร หรือว่ามีประวัติติดแบล็คลิสต์ ก็สามารถยื่นกู้ได้ โดยตรงนี้จุดเด่นของสินเชื่อของ ไลน์ บี เค ก็คือเป็นวงเงินให้ยืมพร้อมใช้ที่สามารถเบิกถอนเงินสดได้สะดวกสบายทุกที่ทุกเวลา โดยตรงนี้ไม่มีค่าธรรมเนียม แล้วก็ได้วงเงินคืนทันทีเมื่อชำระคืน และตรงนี้ที่เป็นจุดเด่นของสินเชื่อของ ไลน์ บี เค ก็คืออนุมัติเร็วมาก สำหรับผู้ที่ขอสินเชื่อจะทราบผลการอนุมัติวงเงินภายใน หนึ่งถึงสาม วันเท่านั้นและนอกจากนี้เรายังสามารถคำนวณดูยอดสินเชื่อ และจำนวนงวดที่เราจะผ่อนว่าเราจะต้องผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ โดยตรงนี้เราสามารถเลือกผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง หกสิบ เดือน และจุดเด่นที่สำคัญมากๆก็คือ แม้คุณไม่มีรายได้ประจำก็สามารถกู้ยืมเงินกับ ไลน์ บี เค ได้ เพราะว่าตรงนี้ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน แค่ใช้รายการเดินบัญชี หรือว่า statement ของธนาคารใดก็ได้สำหรับช่วงนี้อย่าลืมโปรโมชั่นพิเศษอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สอง เดือน ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด โดยตรงนี้จุดเด่นของวงเงินให้ยืมพร้อมใช้ คุณสามารถเลือกจ่ายต่ำสุดแค่เดือนละ สองเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเพียง สองร้อย บาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังคิดดอกเบี้ยแบบรายวัน ใช้เท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น เบิกถอนเงินได้ง่าย แค่โอนผ่านไลน์เท่านั้นเองและวงเงินให้ยืมผ่อนชำระ คิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก จะจ่ายโปะเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่คิดค่าปรับ ยิ่งผ่อนเยอะ ดอกก็ยิ่งลดไว แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมอื่นแอบแฝงอีกด้วย ซึ่งตรงนี้ย้ำกันอีกทีค่ะ สำหรับวิธีการสมัครโดยผู้สมัครนั้นจะต้องมีคุณสมบัติ ก็คือเป็นบุคคลธรรมดาที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปี และเป็นบุคคลสัญชาติไทย มีบัญชีเงินฝาก ไลน์ บี เค และมีรายได้ขั้นต่ำเพียง เจ็ดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินของ ไลน์ บี เค มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เรามาดูกันเลยค่ะ ไลน์ บี เค สามารถยืมเงินด่วนได้พร้อมกับฟรีดอกเบี้ย สอง เดือน แล้วก็ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนด้วย หลังจากที่ธนาคารไทยพาณิชย์ได้เปิดให้ยืมเงินผ่านแอปพลิเคชันได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันที่บางคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันเงิน Thunder และ ห้า ให้ Money ตามที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นรีวิวไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งล่าสุดทางธนาคารกสิกรไทยก็ได้จับมือกับ ไลน์ ให้บริการบนแอป ไลน์ เลย ให้คุณสามารถกดยืมเงิน ฝากเงิน หรือโอนเงินให้เพื่อนใน ไลน์ ก็ยังได้คราวนี้มาดูกัน เรามีวิธียืมเงินผ่าน ไลน์ บี เค สมัครได้ง่ายๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน หรือถึงแม้เป็นอาชีพอิสระ หรือว่าติดเครดิตบูโร ก็สามารถสมัครได้ค่ะ มาดูจุดเด่นของการยืมเงินผ่าน ไลน์ บี เค ก็คือยืมเงินผ่าน ไลน์ ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน รายได้ขั้นต่ำ เจ็ดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น ไม่ต้องมีรายได้ประจำก็สามารถยืมเงินผ่าน ไลน์ บี เค ได้ ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นยืมเงินฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สอง เดือนด้วยนะคะ แล้วก็อนุมัติไว ดอกเบี้ยเพียงร้อยละยี่สิบถึงยี่สิบห้า ต่อปี โดยเป็นการยืมเงินกสิกรอีกต่อหนึ่ง อัตราดอกเบี้ยตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะว่าแพงหรือไม่แพง ถ้าใครอยากได้เงินกู้ไวก็ต้องสามารถรับอัตราดอกเบี้ยในระดับนี้ได้ ส่วนในการขอวงเงินไว้ก่อน เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินก็สามารถทำได้ แล้วก็สมัครง่ายจบในแอปเดียว ก็คือแอปพลิเคชัน ไลน์ นั่นเอง และนอกจากนี้ยังสามารถหักบัญชีเงินฝากผ่าน ไลน์ บี เค อัตโนมัติได้ หรือว่าจะจ่ายเองผ่านบัญชี ไลน์ บี เค ก็ได้อีกด้วย ในส่วนวงในส่วนของวงเงินนี้จะมีให้เลือก สอง แบบ ก็คือวงเงินยืมพร้อมใช้ที่จ่ายขั้นต่ำได้ แล้วก็ที่เหลือจ่ายดอกเบี้ยเพิ่ม และวงเงินที่ให้ยืมแบบผ่อนชำระ สิบสอง เดือน นานสูงสุดถึง หกสิบ เดือน คราวนี้มาดูกันวิธียืมเงินด่วนผ่าน ไลน์ บี เค ทำอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรกก็คือกดเปิดบัญชี ไลน์ บี เค ซึ่งทำได้ง่ายมากๆ เวลาเราจะยืมเงินผ่าน ไลน์ บี เค เราต้องทำการเปิดบัญชี ไลน์ บี เค ก่อน ถ้าเกิดมีบัญชี ไลน์ บี เค แล้วข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ ซึ่งบัญชี ไลน์ บี เค นี้เป็นบัญชีออนไลน์ที่เราใช้โอนเงินหาเพื่อนได้ง่ายๆ คล้ายๆกับการส่งสติกเกอร์ใน ไลน์ หรือว่าจะฝากเงินดอกเบี้ยสูง หรือว่ายืมเงินโดยไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งก็สามารถเปิดบัญชีได้ง่ายมากๆ ถ้าเกิดมีแอป K Plus ของกสิกรอยู่แล้ว หรือถ้าไม่มีกสิกรก็ไม่ได้ยากอะไร คือถ้าใครไม่มีกสิกรก็สามารถสมัคร ไลน์ บี เค ในแอป ไลน์ ตามวิธี แต่กดยืนยันตัวด้วยบัตรประชาชน แล้วไปยืนยันตัวที่ Big C หรือว่า Kerry Express ก็ได้ ขั้นตอนที่สอง คือกด ไลน์ ยืมเงิน ไลน์ บี เค ที่เครดิต ไลน์ หลังจากที่เรามีบัญชี ไลน์ บี เค แล้ว เราสามารถกดเข้าไปที่เครดิต ไลน์ เพื่อสมัครบริการกู้ยืมเครดิต ไลน์ ได้ สรุปมาสั้นๆ หก ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ อันแรกเลยก็คือเข้าสู่หน้าหลัก ไลน์ บี เค โดยไปที่แอป ไลน์ แล้วก็เลือกที่ Wallet ปุ่มขวาล่างแล้วก็กดที่ ไลน์ บี เค ข้อ สอง ก็คือเลื่อนไปด้านล่างจะเห็นช่องวงเงินให้ยืม แล้วกดปุ่มสมัครได้เลยค่ะ ข้อ สาม ก็คือกรอกข้อมูลเพื่อยืมเงิน กดยืนยันและยอมรับสัญญา ข้อ สี่ เลือกวงเงินที่ต้องการยืมเงิน ข้อ ห้า กดยืนยันการสมัครสินเชื่อ และ หก คือสัญญาสินเชื่อเสร็จสมบูรณ์โดยในส่วนของรายละเอียดของเอกสารว่าจะต้องใช้จะแบ่งออกเป็น สอง เคส กรณีถ้ามีบัญชีกสิกรเดินบัญชี หก เดือนขึ้นไป การขอวงเงินสามารถขอได้เลย แล้วถ้าต้องการเพิ่มวงเงินก็สามารถยื่นเอกสารเพิ่มเติมได้ด้วย แต่ถ้าใครไม่มีบัญชีกสิกรไทย ก็ให้อัปโหลด statement ธนาคารอื่นแทนก็ได้ในกรณีที่ได้รับอนุมัติวงเงินแล้วก็สามารถกดใช้วงเงินได้เลย ซึ่งถ้าวงเงินไม่เพียงพอก็สามารถแนบเอกสารพวก statement ย้อนหลัง เพื่อให้ทางกสิกรไลน์พิจารณาคำขอเพิ่มวงเงินได้ต่อไป โดยสามารถยื่นได้ที่ ห้า บัญชี รู้ผลขอเพิ่มวงเงินได้ใน หนึ่งถึงสาม วันทำการเท่านั้น และนอกจากการยืมเงินผ่าน ไลน์ บี เค แล้วยังมีทางเลือกอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นยืมเงินผ่านแอปเงิน Thunder หรือว่าแอป ห้า ให้ Money ที่จับมือกับกลุ่มธนาคารไทยพาณิชย์ รู้ผลไวใน สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วก็รับเงินภายในวันได้ด้วย วันนี้ก็เอามาฝากกันวิธียืมเงินด่วนผ่าน ไลน์ บี เค ที่กู้ง่ายไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ติดเครดิตบูโรก็สมัครได้ ใครสนใจก็ลองทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ เข้ามาดูกันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ หรือว่าใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ จะช่วยตอบคำถามให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ